มันไม่ใช่เรื่องแบบนั้น มีผู้ที่รู้แจ้งเคลียร์ให้ขนาดนี้เหมือนพระพุทธเจ้าพระองค์รู้หมดแล้วพระองค์มาอธิบายให้ฟังง่ายๆพระองค์รู้หมดแล้วพระองค์อธิบายให้ฟังง่ายๆผู้ใดเป็นนั่งฟังเข้าใจปิ้งโพล่งขึ้นมาเลยเพราะมันง่าย ธรรมะมันเป็นเรื่องไม่ต้องทำอะไร ทำไมถึงไม่ต้องทำอะไรเพราะมันไม่มีเราเลยอะมันจะไปทำอะไรได้เรา ถ้าพวกเราได้เข้าถึงนะพวกเราจะรู้ว่า เฮ้ยมันทำอะไรไม่ได้เลย มันมีแต่อาการกระเพื่อมที่เป็นเสียงเนี่ยมโนภาพอารมณ์อาการรู้มันเป็นแต่อาการอาการอาการ ซึ่งมันไม่มีเราไปทำอะไรกับอาการนั้นน่ะ แต่ดันไปโง่ยึดอาการนั้นแค่นั้นเอง แค่พวกเรามาโง่ยึดไอ้เสียงนี้แค่นั้นโง่ยึดมโนภาพโง่ยึดอารมณ์โง่ยึดอาการที่รู้อยู่นี้แค่นี้ ถ้าพวกเราเพียงแต่อย่ามาโง่ยึดมันเข้าใจให้ได้ว่าเราคือธาตุใสบริสุทธิ์ไอ้อาการเหล่านี้มันเป็นเพียงอาการ แค่อย่าโง่ยึดอาการ ธรรมะมันเป็นเรื่องแค่รู้ตามที่มันเป็น มันเป็นแบบไหนให้รู้ว่ามันเป็นแบบนั้นนั่นแหละไอ้ที่รู้อยู่นี่มันเป็นของมันอยู่แบบนี้แหละไอ้ที่รู้อยู่เนี่ย ไอ้ที่พูดมันก็เป็นของมันอยู่แบบนี้นี่แหละนี่ให้รู้แบบเนี้ยให้เข้าใจแบบนี้ให้เข้าถึงให้ได้นะ ธรรมะ เป็นเรื่องแค่นี้ 84,000 วิธีเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงได้ชี้ให้พวกเราได้ตื่นรู้ นี่คือหลักในการปฏิบัติให้ตื่นรู้รู้อะไรรู้ว่าทั้งหมดเป็นอนัตตา นี่คือ 84,000 วิธีเพื่อมาชี้พวกเราเห็นว่าทั้งหมดเป็นอนัตตาจบ เพราะงั้นคำว่า สัพเพธัมมาอนัตตาตินี่คือรวมทั้งหมดเลยธรรมะทั้งหลายทั้งปวงนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรูปธาตุหรือนามธาตุนะ ความรู้ทั้งข้างนอกทั้งข้างในทั้งหมดเลยเนี่ย
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ @Panya9